สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะทำให้ครั้งที่สองตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ ต่อไปนี้จะพยายามทำให้กับแฟนอาร์เซนอลนะครับสำหรับสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็หลายๆทีมที่ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวใหญ่ในวันนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในสโมสรเริ่มต้นจากผู้บริหารก่อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละใส่เลยนะครับ ผู้บริหารนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยก็จะลดค่าเหนื่อยลงหนึ่งในสามนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องการเสริมทัพนะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ยปัญหาในสโมสรอาร์เซนอลเรื่องของกองหน้า วันนี้เป็นเรื่องราวของรากาแซกนะครับที่ตกเป็นข่าวว่าจะไปอยู่กับสโมสรในสเปนนะครับ เดี๋ยวมีในข่าวนะครับ แล้วก็การเสริมทัพกับนักเตะดาวรุ่งนะครับ เรื่องราวของโทมัสพาเช่กับอาร์เซนอลเป็นไปได้หรือเปล่า คูตินโญ่กับอาร์เซนอลทำไมดีลนี้ถึงออกไปในทางเชลซีล่ะทำไมถึงไม่เข้าทางอาร์เซนอลแล้วก็การเสริมทัพนะครับ เสริมทัพดาวรุ่งเนี่ย ดาวรุ่งของสโมสรหนึ่งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมาอยู่กับอาร์เซนอลเหมือนกัน รวมถึงเรื่องราวนะครับของพอพ็อกบา ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าพอพ็อกบาเองเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเธียรี่อองรีและโรแบร์ตปิเรสนั่นเองนะครับ ก็เหตุผลที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะใครนะครับ มีรายละเอียดในข่าวนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกัน ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวในสโมสรของอาร์เซนอลก่อนนะครับ วันนี้นะครับ สมาชิกและคณะกรรมการในบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลนะครับ มีมติตรงกันนะครับว่าจะลดเงินนะครับหนึ่งในสามในการช่วยเหลือสโมสรนะครับ รวมถึง แผนการป้องกันไวรัสโคโรนานะครับ ผู้บริหารระดับสูงนะครับ จะได้รับค่าตอบแทนนะครับ แค่หนึ่งในสามแค่นั้นเองนะครับ รับไปจนตอนเนี้ยถึงปีหน้าเลยนะครับ แล้วก็ยังคงจ่ายเงินให้พนักงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึงเดือนพฤษภาคมนี้นี่ครับ นี่คือข้อสองนะครับ ส่วนข้อสามก็คือผู้เล่นนะครับ จะลดเงินเดือนหรือไม่ต้องหามติอีกทีนึงนะครับ ตามรายงานในตอนนี้เองเนี่ยยังไม่มีการปรับว่าผู้เล่นอาร์เซนอลคุณต้องลดเงินเดือนลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไร ตอนนี้อาร์เซนอลยังไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ผู้บริหารบางคนก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เราลดลงเนี้ยเรามุ่งมั่นให้กับสโมสรรวมถึงช่วยเหลือพนักงานบางส่วนที่เงินเดือนน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีการพูดถึงนะครับว่า นักเตะอาร์เซนอลบางคนก็เห็นด้วยนะกับการที่ ที่จะต้องหักเงินมาช่วยเหลือคนในสโมสรเดียวกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซงลากาแซกกันนะครับก็วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้ทราบยังไงอะไม่ค่อยได้ทำข่าวอาร์เซนอลเท่าไหร่เนี่ยวันนี้ผมไปข่าวนะผมรู้สึกว่าเอ้ยสโมสรแห่งนี้ก็มีความน่าสนใจเหมือนกันนะ สโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับเรื่องราวของอเล็กซงลากาแซกนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับต้องการดึงอเล็กซงลากาแซกเนี่ยมาเสริมทัพในช่วงของซัมเมอร์นี้เลยนะครับก็ดิโก้ซิเมโอเน่นะครับปัจจุบันนี้เนี่ย ยังไม่พอไม่พอใจในการจบสกอร์และก็จำนวนประตูที่ได้ของสโมสรแอตเลติโกมาดริดเท่าไหร่นะครับตามรายงานนะครับว่าแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยจะให้อเล็กซงลากาเซตนะครับเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเลยนะครับส่วนเจ้าตัวเองเจ้าตัวเองมีความสนใจแอตเลติโกมาดริดไหมนะครับก็ได้รับการยืนยันโดยโดยผู้เล่นโดยมิกไปบอกกับมิเคลอาร์เตต้าไปแล้วนะครับว่า ผมเดาว่าเป็นโอบาเมยองกับลากาเซตนี่แหละนะครับ คือสองผู้เล่นคนสำคัญในข่าวบอกว่าได้เดินได้ได้ไปบอกกับมิเคลอาร์เตต้าไปแล้วนะครับว่าถ้าสโมสรอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ได้เล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสองคนนี้จะย้ายทีมนะครับก็น่าจะเป็นอเล็กซงลากาเซตกับเอเมริกโอบาเมยองนั่นเองนะครับคือตามรายงานของข่าวไม่ระบุชื่อแต่ก็พอจะเดาได้นะครับสรุปนะครับอเล็กซงลากาเซตนะครับก็มีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรแอตเลติโกมาดริดเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องราวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยก็ได้นะครับสัญญาของอเล็กซงลากาเซตเหลือสองปีกับอาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพบ้างนะครับก็วันนี้เป็นข่าวกับ แอ็กซอลดิซี่นะครับ แอ็กซอลดิซี่คือใครนะครับผมก็เพิ่งอ่านนี่แหละนะครับก็เป็นนักเตะของสโมสรสแตนดาร์ดเดแรงนะครับสแตนดาร์ดเดแรงนะสวมเสื้อหมายเลขหกเล่นในตำแหน่งกองหลังนะครับอายุยี่สิบสองปีแค่นั้นเองนะครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเคยบอกครับมันต้องมีแมวมองไปสังเกตฟอร์มการเล่นของนักเตะคนนี้ก่อนนะครับแล้วก็มิเคลเตต้านี่ชอบมากเลยสำหรับอ่าเยสซี่นี่ครับ ก็จริงๆนักเตะคนนี้นะครับมาผมอ่านชื่อผิดขออภัยแล้วกันนะครับแต่ว่าในวันนี้เองเนี่ยเจ้าตัวเองนะครับมีค่าตัวอยู่ที่สิบแปดล้านปอนด์นะครับถ้าอาร์เซนอลจะทุ่มดาวรุ่งคนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำได้ที่สำคัญก็คือสัญญาใกล้หมดแล้วด้วยนะครับสำหรับดิสซี่คนนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันแหละว่าอาร์เซนอลจะยื่นดีลนี้อย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับตอนนี้มีสโมสรนอริชซิตี้สนใจเยสซี่ก่อนเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่านักเตะดาวรุ่งวัยสิบหกปีนะครับที่ชื่อว่าอ่าใครนะรามาเร่โบกาโบกาดี้นะครับหรืออ่านว่าโบกาดนี่แหละ <laughs> เมื่อกี้ผมอ่านว่าโบกาดไปเนาะนะครับก็จริงๆนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งของสโมสรเฟเยนูร์ดนะครับผมเรียกว่าโบกาดละกันนะครับอ่าโบกาดนะครับก็เป็นหลานของอะไรนะวินสตันโบกาดอ่าที่เป็น ที่เป็นผู้เล่นคนเก่าของเชลซีในยุคนู้นนะครับถ้าเป็นแฟนเชลซีคงจะจำได้นะครับก็เด็กหนุ่มคนนี้นะครับเป็นหลานเอ่อแล้วก็เล่นทีมชาติฮอลแลนด์แล้วรุ่น ยู สิบหก ปีด้วยนะครับวันนี้เนี่ยสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็เห็นฟอร์มการเล่นของเด็กคนนี้แล้วเนี่ยสามารถพัฒนาได้นะครับเขา ลงสนามให้กับเฟเยนูร์ดไปทั้งหมด สิบเก้า นัดนะครับแล้วก็ เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ด้วยนะครับโบกาดนะก็ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงแต่ส่วนในข่าวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้เปิดเผยนะครับอายุ สิบหก ปีแค่นั้นเองนะครับซึ่งอาร์เซนอลสนใจที่จะดึงไปร่วมทีมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบากันนะครับเชิงลึกผมไม่เคยรู้เลยนะว่าพอพ็อกบานะครับจะมีแฟนพันธุ์แท้ของเขาคือเธียรี่อองรีและโรแบร์ตปิเรสนั่นเองนะครับตัวของพอพ็อกบานะครับเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อผมใช้คำว่าเคยนะเพราะว่านักข่าวเขียนให้ผมมองภาพเป็นอย่างนั้นนะครับพอพ็อกบานะครับดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับนะครับว่าสมัยก่อนเนี้ยผมอยู่กับพี่ชายพี่ชายของผมเนี่ยเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยพอพ็อกบาเนี่ยผมรักเธียรี่อองรีจริงๆนะครับแล้วผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาร์เซนอลด้วยนะครับก่อนที่ผมจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับคือบางทีเนาะยอมจำนนด้วยสถานการณ์อ่ะผมเล่นให้แมนยูผมก็ต้องไม่พูดถึงอาร์เซนอลอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์เขาเฉยๆนะครับก็หลังจากที่อ่ายังไงอ่ะ โรแบร์ตปิเรสนะครับเธียรี่อองรีเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นนักเตะที่ให้ความเคารพมากๆแต่ผมอยากรู้เหมือนกันเนาะว่าทำไมพ็อกบาถึงไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทั้งที่คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าเหตุผลที่ผม ต้องไปเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะพี่ชายของผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองผมไม่สามารถพูดอะไรได้ก็คือน้องไปตามพี่นะครับก็ตามนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยพ็อกบาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโรแบร์ต ปิเรสและเธียรี่อองรีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพอีกหนึ่งดีลนะครับผมนำเสนอตามเวลาของข่าวเนาะก็เป็นเรื่องราวของโทมัสพาเช่นะครับโทมัสพาเช่เนี่ยก็มีค่าฉีกสัญญาที่เราทราบกันนะครับคือ สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์สโมสรอาร์เซนอลนี่ผมจำได้เลยว่าเป็นสโมสรแรกๆเลยที่สนใจโทมัสพาเช่ในการฉีกสัญญาตอนนี้ หลายๆทีมนะครับ หลายๆทีมผมพูดได้เลยว่าสเปอร์อาร์สเปอร์อาร์เซนอลแมนยูนะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมสนใจพาเช่ด้วยเช่นกันรวมถึงยักษ์ใหญ่ในยุโรปด้วยยูเวนตุสด้วยนะครับตอนนี้เองเนี่ยสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับก็กำลังพยายามที่จะ ยังไงต่อสัญญาต่อสัญญาของโทมัสปาเต้นี้ออกไปโดยการเบิ้ลค่าฉีกสัญญาเป็น แปดสิบแปด ล้านปอนด์เลยตามรายรายละเอียดของข่าวนะครับโหเบิ้ลไปเท่าตัวเลยนะแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอให้กับแอตเลติโกมาดริดพิจารณาเด็กหนุ่มคนนี้แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับโทมัสปาเต้นี่ถ้าเสริมได้นี่กลางอาร์เซนอลนี่แข็งโป๊กเลยนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสเลอมากันบ้างนะครับโทมัสเลอมาเนี่ยผมเอาเหตุผลก่อนเนาะการที่ได้อยู่กับสโมสรแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมันก็มีปัญหานะปัญหาตรงที่ว่าตัวของดิเอโก้ซิเมเน่เขาไม่พอใจในเรื่องของสิ่งที่โทมัสเลอมาเป็นอยู่ก็คือรูปแบบการเล่นของเขาอะนะครับคือตามรายงานเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่ได้พิสูจน์ตัวเองกับเงินที่สโมสรจ่ายให้อะไรไปนะครับก็ควรที่จะย้ายสโมสรนั่นแหละนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็มีโอกาสที่โทมัสเลอมาเนี่ยจะมาอยู่กับอาร์เซนอลได้เหมือนกันนะครับอาร์เซนอลมีภายใต้การนำของมิเคลเตต้าเนี่ยน่าจะพูดอะไรกันง่ายมากขึ้นนะครับคืออาจจะมีการต่อรองที่ดีกว่าดิเอโก้ซิเมเน่นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าโทมัสปาเต้เนี่ยกับเงินเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้อะไรสี่สิบสามล้านปอนด์เหรอประมาณนั้นน่ะก็ดูว่าอาร์เซนอลจะฉีกเงินก้อนนี้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่บ้างนะครับก็รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยผมผมเพิ่งมาทราบจากดีลของอาร์เซนอลนี่แหละนะครับว่า สโมสร อาร์เซนอลและสโมสรเชลซีนะครับทั้งสองสโมสรเนี่ยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับคูตินโญ่ให้ได้นะครับก็มันมีตรงส่วนของการที่จะต้องใส่ รายละเอียดของค่าเหนื่อยให้เขาอะให้กับนักเตะที่เราต้องการอะก็ปรากฏว่านะครับ อาเชลซีทำได้ดีกว่านะครับเป็นสิ่งที่น่าท้าทายใหม่เลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต่างก็คือเชลซีเนี่ย มีโอกาสที่จะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฉะนั้นการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบอลยุโรปเนี่ยมันก็เป็นการดึงดูดให้ผู้เล่นระดับท็อปมาอยู่แล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องเร่งเร่งผลงานเนาะเพราะว่าหลังจากนี้เก้าแมตช์เนี่ยมันจะต้องสู้เต็มที่นะครับก็มีโอกาสลุ้น top four เหมือนกันนะครับทีนี้มาพูดถึงคูตินโญ่บ้างนะครับก็จะมีในข่าวนี้ผมเอาตามข่าวเนาะว่า อาร์เซนอลและเชลซีคุณจะต้องทุ่มเงินประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยคือรวมรายละเอียดค่าเหนื่อยอะไรไปหมดแล้วนะนะครับในข่าวบอกอย่างนี้ว่าคูตินโญ่จะได้รับค่าจ้างนะครับ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ถ้ามาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับตอนนี้อาร์เซนอลนี่ภาระค่าใช้จ่ายก็เยอะเหมือนกันนะครับฉะนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องที่ สองสโมสรเนี่ยจะต้องแข่งขันกันนะครับแต่โอกาสในข่าวบอกว่าเชลซีมีโอกาสซิลคูตินโญ่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไดยอตอุปาเมกาโน่นะครับเมื่อวานนี้เป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวแรกเลยนะครับวันนี้เจ้าตัวไปตัดผมนะครับไปตัดผมปุ๊บมีสัญลักษณ์บางอย่างเออนักข่าวก็ช่างไปสังเกตเนาะ ผมมันอยู่บนหัวเนี่ยยังเอามาคิดเป็นเรื่องนี้ได้นะครับก็ไปตัดผมนะครับก็แปะ Twitter ไว้ว่ามีรายละเอียดอันดับเล็กๆนะครับเป็นรูปอะไรอะเหมือนกับว่าเจ้าตัวเองก็สนใจที่จะมาอยู่กับอาร์เซนอลเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะครับโดยค่าตัวอยู่ที่ห้าสิบล้านปอนด์อาร์เซนอลต้องทุ่มนักเตะคนนี้หน่อยนะครับสัญญาของอุปาเมกาโน่นะครับเหลือแค่สิบแปดเดือนแค่นั้นเองกับไลซิกนะครับเชื่อว่าไลซิกนี่คงจะไม่ให้เสียฟรีๆแหละแต่ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันอาจจะเป็นเรอัลมาดริดที่อาจจะเป็นมามืดมาก็ได้หรือบาร์ซ่าก็ได้นะครับฉะนั้นอะไรที่มันไม่แน่นอนมันก็ไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ตามนี้ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเรื่องราวของเดวิดลุยเอาแบบผ่อนคลายผ่อนคลายสบายๆเนาะเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวเตรียมคลิปอาอาร์เซนอลก่อนนะครับวันนี้ผมไม่ได้เตรียมผมเน้นข่าวกันเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวของเดวิดลุยนะครับที่เฉือนบอลนะครับอยู่หลังประตูด้านหลังเตะไซก้อยเฉือนจึ๊บบอลเด้งเข้าไปเลยนะครับเป็น TikTok นะครับลองลองคลิกเข้าไปแล้วกันผมแปะ TikTok ของตัวเดวิดลุยนะครับก็อยู่ด้านหลังประตูตรงใกล้ๆรั้วนู่นนะครับและประตูตั้งอยู่ข้างหน้าก็เตะแบบไซก้อยอ่ะเตะเหมือนไซก้อยปุ๊บบอลเด้งกับพื้นปุ๊บก็ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะบอลก็เด้งเข้าประตูไปเลยอะไรประมาณนี้ครับแบบ backspin นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเอาเดวิดลุยนิดนึงในข่าวบอกโหเขาชมมากเลยเนาะว่า เดวิดลุยเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีพรสวรรค์ด้านเทคนิคมากที่สุดในโลกนะครับอันนี้สมัยก่อนนะเดวิดลุยปัจจุบันอายุสามสิบสองแล้วถ้ายังเป็นดาวรุ่งอยู่เนี่ยประโยคนี้ใช้ได้นะครับก็ตามนี้นะครับลองเข้ามาดูกันนะครับ TikTok ของเดวิดลุยนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลนะครับผมจัดให้กับแฟนอาร์เซนอลแล้วนะครับแล้วก็ทีมอื่นๆนะครับผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลยังไม่ได้จัดให้ลิเวอร์พูลเลยนะครับบางทีก็มันไงรอเวลาข่าวเนาะบางทีข่าวลิเวอร์พูลก็ออกมาช้าแต่วันนี้ข่าวอาร์เซนอลมาเต็มจริงนะครับอาจจะมาช่วงเย็นๆค่ำๆนี่แหละจะพยายามทำให้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่นส์ นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่นส์ นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่นส์ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ